เรียบร้อยนะครับ อ่ะเบิ่งความปลอดภัยนะของพี่ของน้อง เก้าสิบสิบวิ คำไผ่ทะลุฟ้า ทำให้ความสนใจกับหางบั้งไฟน้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นหุบภู ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำกันได้หรือไม่หลาย คำไผ่ทะลุฟ้า ขออนุญาตท่านขออนุญาต หันหน้าใส่ฐานบั้งไฟนะครับหันหน้าใส่ฐานบั้งไฟเพื่อความสบายใจ เพื่อความปลอดภัยไฟทำงานคำไผ่ทะลุฟ้า จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ทำไมคำรามอย่างนี้ นะ <laughs> มืดหลายกระไดนะครับ
ครับพี่น้อง
อ่าหลุดจากเมฆขาวดำเป็นฝาแยกนะครับก็เรียกจมจมเลยทำไทยกันนะครับจากขาวแจกนะครับ
นั่น หนักพี่น้องหนักเหลือเกิน
นะ แค่นะครับ บักไฟแพ้นะครับ
ตามที่พอแดบอกนะครับ
ไม่มีตะเท่าหลุดจากเมทัลเราจะมีฝาแดงๆนะครับทางกลุ่มยูค่ากลุ่มสุดท้ายนี่
เอ้ น้องต้นยูค่านี่อ่านั่นละ
ตามลงมา สองร้อยหกสิบห้า
เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง